ทางบก และทางคือปัญหาที่
ใส่แป้งกรอบเข้าไปเพื่อนๆ มันจะได้กรอบดี
ความจริงถ้าย้อนกลับไปเนี่ย
ซีอิ๊วขาว
เคยเป็นส่วนหนึ่งของ
รสดีนิดนึง
แต่ว่าโน่นปีหนึ่งเก้า
ผสมก่อน
ยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
นี่ไข่นะคะ
สหภาพโซเวียตอย่าง
ไข่สามใบ
ว่าจะขอ
ทำไข่ลุยสวนอีกค่ะเพื่อนๆ เครื่องปรุงก็นี่นะ ไอ ซีอิ๊วขาวนี่ก็นี่กรอบดีดีใส่
สามสิบสมาชิก ซึ่งมีมาตรา สี่และมาตรา
ไอ้
ยืนยันว่าถ้าหากถูก
นี่รสดีค่ะ <laughs> โอ้ยนึกตั้งนาน <laughs> ป้าไม่ใส่น้ำมันเยอะนะเพื่อนๆ
ขณะที่ทหารอิสราเอลกับฮามาสกำลังต่อสู้กันอย่างหนัก
ใส่นิดเดียว
ทหารที่เห็นพวกเขาปรากฏตัวออกมา รู้สึกว่ากำลังถูกคุกคาม ก็เลยเปิดฉากยิง พร้อมกับประกาศว่าคนกลุ่มนี้เป็นผู้ก่อการร้าย ทหารคนอื่นๆก็เลยเปิดฉากยิงถล่มด้วย ทำให้ตัวประกันสองคนเสียชีวิตทันทีนะครับส่วนอีก
โอ้ มันโกหก
คนบาดเจ็บแล้วก็หนีไปหลบอยู่ในอาคารใกล้ๆ ทหารคน
มันโกหกมันกลัวมันจะผิด
ตัวประกันที่บาดเจ็บเนี่ยก็ได้มีการส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือเป็นภาษาฮิบรู
หาว่าผิดพลาด
ซึ่งก็ทำให้ผู้บังคับบัญชาเอะ
ยิงผิดพลาด โอ้
สั่งให้ทหารหยุดยิงทันทีแต่ว่าทหารกลับยิงเข้าใส่ตัวประกันอีกครั้ง
มันแกล้ง
แม้ว่าจะเป็นการ
ดูท่าคง
ทางอิสราเอล
น่ากินเพื่อนๆ ว้า สวย
ความอ่อนแอของ
สวยงาม สวยงาม
เพราะว่ากองทัพอิสราเอลออกมาจนหลายประเทศตอนนี้
ป้าจะไม่ให้ไข่มันสุกนะคะเพื่อนๆ
เริ่มถอยห่างจากการสนับสนุนอิสราเอล เป็นภาพที่จากผู้สหรัฐเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลย
จะไม่ให้ไข่มันสุก
ล่าสุด ล่าสุดกองกำลังประกาศว่าได้ขุดพบอาวุธ
เสร็จแล้วก็เพื่อนๆสวยงาม นี่ป้าถนัดทำนะ <laughs> ถนัดทำที่สุดไข่ลุยสวน
ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน
Har vi visat så många gånger.
เอาพ่อบ้านทำ กับข้าวใส่จานให้ป้านะคะเพื่อนๆ ข้าวเที่ยงเพื่อนๆ มีแจ่วด้วย ดูสิแกจัดให้ป้าตั้งเยอะเนื้อนะ ถ้าป้าจัดเองนะจะกินสองครั้งเลย อ่า นี่อ่า ซอส อร่อยแกทำ ของโปรดเพื่อนๆกินไอครีม กับถั่ว ลิสง วันนี้ป้าไป ซื้อผลไม้มาอีกนะ ส้มอร่อยอร่อยหวาน เดี๋ยวจะไปซื้ออีกพรุ่งนี้